ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยาตามินีและท่านฟังครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะคุยกับอาจารย์เรื่องที่ท่านผู้นำของเราท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้ไปร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประชุมก็เลยยังไม่ได้เรามาสรุปให้คุณผู้ฟังกันว่าในเวทีนี้ของไทยได้มีการร่วมพูดคุยกับนานาชาติเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้ง ยี่สิบเอ็ด เศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีข้อสรุปอะไรที่น่าสนใจในเวทีนี้อยากให้อาจารย์ได้ช่วยอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ทราบหน่อยค่ะ
คือผมคิดว่าถ้าเราแบบคร่าวๆนะครับในการประชุมเอเปกในครั้งนี้เนี่ยทางการประชุมโดยรวมเนี่ยก็จะออกมาว่าทุกคนก็สนับสนุนบทบาทของการให้เอเปกนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมส่งเสริมการค้าส่งเสริมการลงทุนและมีความร่วมมือกันอย่างเสรีมากขึ้นซึ่งเราคงจะเห็นว่าสิ่งที่จีนเคยเสนอเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ที เอ เอ พี
อือฮึ
ก็คือ เอฟ ที เอ ของในกลุ่มเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ
เพราะในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเอเปกเองก็เหมือนกับว่าไม่ได้ปฏิเสธแนวคิดนี้แต่ก็ยังสนับสนุนต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้มีอะไรที่จะกล่าวถึง เอฟ ที เอ ของกลุ่มเอเชียแปซิฟิกมากนักแต่ก็อยู่ใน pipeline ที่จะดำเนินการนะครับผมคิดว่านี่คือข้อแรกที่จะพูดในธีมของคำว่า Connect
อือฮึ
นะครับเพราะว่าธีมของทางด้าน Connect ที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยเน้นเนี่ยก็คือการเชื่อมโยงระหว่างกันนะครับอันที่สองเนี่ยเป็นธีมของคำว่า
ค่ะ
เอ ไอ
อืม
ก็มีการมีบทสรุปว่าทาง เอเปก ประเทศสมาชิกเนี่ยจะส่งเสริมให้มีการใช้ เอ ไอ อย่างกว้างขวางขึ้นจะมีการประยุกต์ เอ ไอ ในด้านการค้าการลงทุนและการดำเนินธุรกิจกันมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของศักราช เอ ไอ นะครับสำหรับประเทศสมาชิกที่คงจะผลักดันมากขึ้นเพราะว่าเกาหลีใต้เองก็มีความโดดเด่นด้าน
อืม
เอ ไอ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยประเทศจีนเองนะครับและหลายๆประเทศเนี่ยก็คงจะใช้ เอ ไอ มากขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้กลายเป็น agenda ที่ เอเปก พูดโดยรวมว่า เอ ไอ คือสิ่งที่เขาจะเคลื่อนไปนะครับ
อือฮึ
อันที่สามเนี่ยก็คือ เพื่อไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนของกลุ่มประเทศสมาชิก
ค่ะ
ก็คือจะมีความร่วมมือนะครับ แล้วก็พัฒนาเรื่องต่างๆกันมากขึ้น แล้วก็ยังส่งเสริมทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ พลังงานสะอาดนะครับ ซึ่งไทยเองเนี่ยก็ได้เคยเสนอตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็คือเรื่องของ บี ซี จี ก็คือ Bioeconomy
อืม ค่ะ
Circular Economy นะครับ แล้วก็ Green Economy ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็น agenda ที่ทาง เอเปกเนี่ยไม่ได้ละเลย ก็ยังเก็บไว้ในประเด็นที่อยู่ใน
อืม
pipeline ในการปรึกษาหารือนะครับ เพราะว่านี่คือภาพรวมๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วครับว่าเขาแยกเป็นคู่ละ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นความฮือฮาที่สุดของการประชุมเอเปกในครั้งนี้คือการเจรจาตกลงกันได้ของสหรัฐอเมริกา โดยประธานาธิบดีทรัมป์กับจีนก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม ค่ะ
ก็ข้อสรุปง่ายๆคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงรายละเอียดคือว่าหนึ่งนะครับสหรัฐบอกว่าคุยกันจะรู้เรื่องละ
อืม
จีนก็จะส่งมอบแร่หายากให้สหรัฐนะครับ อย่างน้อยก็คือปีนึงขอตัดสินจริงๆก็ให้ปีนึงนะสหรัฐก็เลยบอกจีนว่า
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะลดภาษีให้กับจีน จากเดิมเคยคิดว่าจะให้ ห้าสิบเจ็ด ก็เหลือ สี่สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็ภาษีบางตัวก็จะลดให้นะครับ ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศของจีนเนี่ยกับสหรัฐเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นที่ผู้นำญี่ปุ่นจะเจอกับประธานาธิบดีทรัมป์เจอกับสีจิ้นผิงนะครับประธานาธิบดีจีน เจอกับเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ แล้วก็นายกไทยก็เจอกับผู้นำของหลายๆประเทศเพราะว่านี่คือไฮไลท์สำคัญเบื้องต้นก่อน
อืม ค่ะ
ของ เอเปก สองพันยี่สิบห้า ที่เกาหลีใต้ครับ
อืม ค่ะ เห็นว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีการเน้นย้ำเรื่องของการแก้ปัญหาอาชญากรรมในโลกไซเบอร์ด้วยดูเหมือนว่าเป็นบทบาทที่สำคัญอย่างหนึ่ง แล้วก็ได้รับความร่วมมือดีทั้งจากเกาหลี อเมริกา แล้วก็หลาย ๆ ประเทศแสดงว่าตัวสแกมเมอร์หรือพวกปัญหาในด้านของอาชญากรรมโลกไซเบอร์นี่เป็นปัญหาระดับโลกมาก ๆ เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าโดยข้อเท็จจริงคือใช่เลยนะครับ
อืม
แม้ว่าเราจะไม่ได้มีตัวเลขอย่างชัดเจนว่าสแกมเมอร์เนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียต่อระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมากน้อยเท่าไหร่ แต่ว่าที่อเมริกาเองเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับผมเห็นข่าวว่าทางการอเมริกาเองเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าคนอเมริกาก็ถูกล่อลวงนะครับ
ค่ะ
จากแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยแหละครับ ปีนึงเนี่ยเป็นหมื่นล้านดอลลาร์นะครับ
อืม
นะครับ เป็นอย่างน้อยเลยนะ
ค่ะ
ผมจำตัวเลขได้ไม่ชัดว่าเขาพูดถึงหมื่นล้านดอลลาร์หรือแสนล้านดอลลาร์ต่อปี
อืม
นะครับ และแน่นอนเกาหลีใต้เองเขาก็เข้ามานะครับ ที่จะขอความร่วมมือจากกัมพูชาในเรื่องของการส่งคนเกาหลีใต้กลับไป มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าคนเกาหลีใต้ก็น่าจะถูกหลอกมาทำงาน
ค่ะ
หรือถูกหลอกเอาเงินจากคนเกาหลีใต้ที่มาทำงานในแก๊งสแกมเมอร์ด้วยกัน
อืม
แต่ไทยก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เราก็เห็นข่าวคราวกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
และแม้กระทั่งที่เราเห็นนะครับภาพข่าวของการที่มีกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยเข้าไปที่เราเห็นว่านักข่าวเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เปิดเผยข้อมูลออกมา เราก็เห็นมันเมืองเมืองหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งเห็นว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไทยเองเนี่ยถือว่า จะเป็นไฮไลท์หรือสปอตไลท์ที่ทั้งโลกเนี่ยจะมาขอความร่วมมือกับไทยเพราะว่าไทยเองเนี่ยมีตะเข็บตามแนวชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านที่สันนิษฐานว่าเป็นศูนย์ของแก๊งสแกมเมอร์
อือฮึ
ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าอย่างที่เมียนมาเนี่ย เราก็ให้ความร่วมมือนะครับกับจีนที่ร้องขอเรา
ค่ะ
เราก็จะมีการตัดน้ำตัดไฟนะครับตัดเน็ต
อืม
ขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้าไทยเองเนี่ยนะครับร่วมมือกับนานาชาติเราก็ใช้สถานการณ์เดียวกัน ก็คือตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตซึ่งไทยก็ทำอยู่กับกัมพูชานะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ไทยเองเนี่ยเป็นแกนสำคัญเพราะว่าเรามีพื้นที่ติด กับประเทศที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นศูนย์รวมของแก๊งสแกมเมอร์และเราเป็นประตูเข้าออกของประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่เข้าไปสู่จุดนั้นนั่นนั่นหมายว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาใครจะถูกล่อลวงหรือจะเดินทางไปกัมพูชาหรือเมียนมานะครับที่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นศูนย์ของแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันก็จะบินมาที่ไทย
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปทางบกไปทางประเทศเพื่อนบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเข้ามายากขึ้นมันก็ต้องบินตรง เพราะนั้นเนี่ยไทยเองก็จะร่วมมือในการที่สกัดกั้นการเติบโตของแก๊งสแกมเมอร์นะครับและขณะเดียวกันเองเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พูดเองว่าท่าน
อืม
หลังจากประชุมเอเปกท่านก็อ้างถึงคำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านสีหศักดิ์บอกว่า ท่านนายกเนี่ย ได้แสดงบทบาทที่โดดเด่นชัดเจนจนทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาอยู่ใน เวทีโลก
อืม
อยู่ในกระแสเรดาร์ของโลกเพราะบทบาทของไทยที่ชัดเจนและโดดเด่นทั้ง แก๊งสแกมเมอร์ทั้งภาพที่ไปประชาสัมพันธ์บอกกับนานาชาติว่าไทยเนี่ยจะมีภาพของการพัฒนาเศรษฐกิจไปในทิศทางไหนทิศทางที่สอดคล้องกับทั้งโลกนะอยู่บนกฎกติการะเบียบของโลกนะเพราะนั้นมาลงทุนในไทยมาสร้างความร่วมมือกับไทยก็จะทำได้อย่างดีประมาณนี้ครับผมว่าเป็นบทบาทที่โดดเด่นนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล
อืม ค่ะ เพราะดูเหมือนว่าจะ ถ้าเรียกกันว่าอะไร ขโมยซีนได้พอสมควรเลยใน ในเรื่องนี้ เพราะว่า หลาย ๆ ประเทศเนี่ย จริง ๆ เคยสงสัยค่ะอาจารย์ว่า เอาจริง ๆ ว่าการที่เรามี สแกมเมอร์ มาหลอกลวงนะคะ ต่าง ๆ นานา มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจยังไงคะ เพราะว่าจริง ๆ ก็หลอกเป็นรายบุคคลไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
ก็คือจุดแรกเราเอาแบบเอาเป็นตัวบุคคลก่อนนะครับเอา
ค่ะ
individual เนาะเรื่องรายบุคคล
อะฮะค่ะ
หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นรายบุคคลก็คือว่าคนไทยเองหรือคนนานาชาติเองที่ถูกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยหลอกลวงเนี่ยนะครับบางคนก็เสียเงินเป็นหมื่นบางคนก็เสียเงินเป็นแสนบางคนเสียเงินเป็นล้านนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสถิติเนี่ยไม่เคยถูกแจ้งนับมาว่าการถูกล่อลวงของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเราประเมินกันคร่าวๆนะครับว่าถ้าคนหนึ่งคนเนี่ย นะครับมีสถิติการถูกล่อลวงเนี่ยหมื่นถึงแสนบาท ผมเอาแบบคร่าวๆเบาๆนะครับเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าเงินเก้งบัญชีเลยเป็นเป็นล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเราหนึ่งหมื่นถึงแสนบาทก่อนคำถามคือคนไทยกี่คนที่ถูกล่อลวง
อืม
ถ้าสมมติคนไทยที่ถูกล่อลวงนะครับมีสัดส่วนประมาณหนึ่งในหก ก็คือหนึ่งล้านคนหรือ
อือฮึ
หนึ่งในหกสิบก็คือหนึ่งแสนคน
ค่ะ
เราก็จะมีวงจรของความสูญเสียในระดับพันล้านถึงหมื่นล้าน
อ
ต่อืปีนะครับ
ม
เพราะถ้าเราเอาความอ้างอิงจากอเมริกาเนี่ยนะครับที่ทางเจ้าที่ของอเมริกาบอก สหรัฐอเมริกาถูกล่อลวงประมาณหมื่นล้านดอลลาร์ถึงแสนล้านดอลลาร์นะครับตัวเลขผมไม่แม่นนะของอเมริกา
อืม ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในระดับที่สูงนะครับ
ค่ะ
เพราะนี่สังเกตนะครับว่าเม็ดเงินที่ถูกดึงออกจากประเทศนั้นๆไปอยู่ตรงแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งเราไม่รู้ว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเปิดบัญชีที่ไหน
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเขาเปิดบัญชีบัญชีที่หมู่เกาะ นะครับ Virgin Island นะฮะหรือหมู่เกาะอะไรต่างๆที่สาวเข้าไปไม่ถึงเนี่ยมันก็หมายว่าเงินเนี่ยจะไหลออกจากประเทศทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันขาดเงินหมุนเวียนไป
อืม อืม
ปีละหมื่นล้าน ซึ่งถ้าสมมติเราบอกหมื่นล้านบาทเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจไทยประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันนี้คือจุดแรกนะครับ
อะฮะค่ะ
จุดที่สองเนี่ยสังเกตว่าการที่มีแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันจะต้องมีบัญชีผ่องถ่ายที่เรียกว่าบัญชีม้า
อืม
นะครับเพราะเราสังเกตว่าพอบัญชีม้าเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นข่าวข่าวที่ธนาคารเริ่มสกัดกั้นคนที่ถูกสงสัยว่าเป็นบัญชีม้า
ค่ะ
ทำธุรกรรมไม่ได้ก็จะมีข่าวที่ออกมาในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาก็คือ พ่อค้าแม่ขายบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
อืม
ทำไมคุณไประงับธุรกรรมทางการเงินทำให้เขาขาด ที่มาของเงินที่มาที่ไปคือเงินมันจะโอนเข้าไปไปไปบัญชีเขาอะลำบากทำให้เขาเสียหายทางธุรกิจทางการค้า
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เราจะต้องมีการปรับปรุงกฎเกณฑ์อะไรต่างๆอันนี้ก็คือผลกระทบทางอ้อมนะครับ
อืม
ผลกระทบอันที่สามเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมาก กรณีที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีนี้เนี่ยนะครับหกแปด
ค่ะ
ถูกลักพาตัวดาราของจีนถูกลักพาตัว
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ทำให้ทัวร์จีนไม่มาในเมืองไทย
อืม
นักท่องเที่ยวไม่มาเพราะเขากลัวว่าถ้ามาเมืองไทยจะถูกลักพาตัวนะครับโดยที่เขาไม่รู้หรอกใครเป็นคนลักพาตัวแต่เขาสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนชาติไหนก็ตามลักพาตัวไปมันไม่ปลอดภัยก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราอาจจะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวจากการที่นักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงและนักท่องเที่ยวนานาชาติถ้าเขากังวลเรื่องพาตัวเขาก็จะไม่กล้ามา
อืม
ก็จะเป็นการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจครับอันนี้คือภาพที่เราจะเห็นนะครับว่าอย่างน้อยแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยถ้าเราดูตัวเลขประเมินคร่าวๆเราไม่มีสถิติชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะสร้างความเสียหายแก่เศรษฐกิจเนี่ยปีละประมาณหมื่นล้านบาทนะฮะตัวเลขประมาณนี้แหละครับ
อืม อืม พออาจารย์
เป็นอย่างน้อยนะครับ
ขยายภาพให้เห็นก็ทำให้ดิฉันเข้าใจมากขึ้น เพราะเคยนั่งคิดอยู่ส่วนตัวนะคะว่า อืม มันก็เงินส่วนตัวของแต่ละคนน่ะ มัน มันก็เกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจของประเทศ ไม่น่าจะเกี่ยว พออาจารย์จี้ไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ เจาะไปเรื่อยๆ อ๋อ จริงๆ เป็นเงินหลายหมื่นล้านก็เยอะจริงๆ เราเข้าใจได้ว่ามันสามารถหมุนเวียนในเศรษฐกิจได้นะคะ ก็เป็นปัญหาอาชญากรรมที่น่าจะอยู่กันไปสักพักนึงอะค่ะ จนกว่าที่หลายๆคนจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เราให้ข้อมูลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทางนายกได้เอาไปใช้พูดถึงในเวทีของ เอเปก ที่ผ่านมาด้วย คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องคนละครึ่ง plus กันบ้างค่ะ ถึงวันนี้น่าจะเริ่มเปิดใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ก็ครบ เจ็ด วันพอดีค่ะอาจารย์ค่ะ คนละครึ่ง plus ดูเหมือนกับว่า จะกระตุ้นการซื้อการขายได้ดีวันแรกนี่เรียกได้ว่า โอ้โฮ แถวที่ทำงานดิฉันนี่ในศูนย์ราชการเนี่ยค่ะ โอ้โฮ คึกคักมากเลย เพราะว่ามีตลาดนัดด้วย สแกนกัน โอ้โฮ สนุกสนานมาก แล้วก็เด็กที่เขาเพิ่งได้ใช่ไหมคะ สิบหก ปี ก็ดูเหมือนว่าได้รับความตอบรับด้วยเหมือนกัน เด็กๆเขาก็ชื่นชอบเหมือนกัน ตรงนี้ เจ็ด วันที่ผ่านมากระตุ้นเม็ดเงินได้มาก อาจารย์มองว่าถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากไหมคะอาจารย์คะ
คือผมคงเริ่มต้นก่อนนะครับว่าเมื่อกี้เราคุยกันในตัวเลขเกี่ยวกับทางด้านสแกมเมอร์เนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็บอกเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ย
อืม
มันกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าสูญหายไปจากเศรษฐกิจได้ประมาณ จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะของ จี ดี พี growth ก็คือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราสังเกตเห็นตัวเลขเจ็ดวันที่รัฐบาลประกาศออกมาว่าคนไทยเนี่ยใช้เงินในคนละครึ่ง
อือฮึ
plus เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยหมื่นล้านละ
อืม ค่ะ
นะครับผมก็เอาเจ็ดหารง่ายๆก็น่าจะใช้ประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อืม
เพราะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยผมก็เอาเจ็ดสิบเจ็ดลงไปหารคือจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะจังหวัดละยี่สิบล้านบาทที่มีการใช้เงินสะพัดนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราก็สังเกตนะครับว่าเม็ดเงินเหล่านี้มันก็จะสร้างเงินหมุนเวียนให้กับระบบเศรษฐกิจอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดวันมีเงินหมื่นล้านบาทเข้าไปกระตุกกระตุ้นกระทุ้งระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเม็ดเงินง่ายๆนะที่ที่ที่จะจะมีเติมเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเร่งเร้าให้บางคนเนี่ยใช้สมมติว่าเราเอาจุดแรกก่อนคุณยาตาวินีและท่านฟังจะต้องตั้งสติกับตัวเองก่อนนะครับเวลาเรามองวิเคราะห์คนละครึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วยตอบคำถามผมหน่อยเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
ค่ะ
คุณยาตาวินินเนี่ยใช้คนละครึ่งเนี่ยนะครับใช้เป็นปกติในแง่ของการที่ประหยัดเงินไปครึ่งหนึ่งเพราะรัฐบาลเขาออกครึ่งหนึ่งหรือคุณยาตาวินินถูกกระตุ้นให้ซื้อของใหม่ทั้งหมดโดยที่ใช้เงินของตัวเองและของรัฐเพิ่มเติมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่เคยใช้เลยถูกกระตุ้นให้ใช้เต็มจำนวนทั้งเงินตัวเองและเงินของรัฐครึ่งหนึ่งหรือซื้อของกินของใช้เหมือนกับประหยัดค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่งคุณยาตาวินินอยู่ในหมวดไหน
หมวดสุดท้ายค่ะ ซื้อกินของ ของกินของใช้ปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าลดราคาไปครึ่งหนึ่ง
ครับ เพราะนั้นสังเกตนะครับเวลาเรามองคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นเงินหมุนเวียนก็จริงแต่เป็นเงินหมุนเวียนที่ประชาชนเนี่ยเขาใช้เป็นปกติซึ่งผมก็ตีความว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นโดยส่วนใหญ่นะครับเช่นกินอาหารซื้อของในชีวิตประจำวันเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเงินเหล่านี้จะถูกรัฐบาลเติมมาครึ่งหนึ่งมันจะมีเงินใหม่ครึ่งหนึ่งครับ
อืม อืม ค่ะ
และก็เงินเก่าของตัวเองที่ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยอีกครึ่งหนึ่ง
อะฮะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้เงินส่วนนี้มันเป็นการใช้จ่ายเป็นปกติของภาคประชาชน
อ
มันืจึงเป็นการพยุงแต่คำถามต่อมาคือคุณยาตาวินินเนี่ยเอาไอ้ครึ่งหนึ่งที่ประหยัดได้เนี่ยไปซื้อของเพิ่มไหม
ม อืม ส่วนตัวไม่ค่ะ แต่สามีเป็นนะคะ สามีเขาไปซื้อเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
อ่ะนั่นแหละเพราะนั่นก็สังเกตนะครับว่าคนไทยยี่สิบล้านคนไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะเอาเงินที่ประหยัดได้ไปซื้อของเพิ่มเติมดังนั้นเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเงินใหม่คือเวลาเรามองการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคือเม็ดเงินใหม่
ค่ะ
ถ้าไม่มีคนละครึ่งคุณยาตาวินินก็ใช้แบบนี้แหละ
ใช่
เพียงแต่ใช้เงินตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมีคนละครึ่งคุณยาตาวินินประหยัดได้ ไอ้คำถามอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้เพิ่มเติมใหม่
อืม
ถ้าใช้นี่คือการกระตุ้นนะ
อา
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาพที่เศรษฐกิจก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งไปใช้เพิ่มเติมมันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็พยุงเศรษฐกิจนะเพราะบางคนบอกว่า
อืม
โอ้ถ้าตอนนี้ไม่มีเงินคนละครึ่งนะไม่ใช้เงินดีกว่าประหยัดมากเลยเอาปิ่นโตจากบ้านไปไม่ซื้อไม่ซื้อน้ำไม่ซื้อขนมนมเนยก็ใช้เงินน้อยๆแต่พอมีคนละครึ่งเติมอีกนิดนึงซื้อขนมซื้อน้ำกินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือการวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจมันถูกกระตุ้นโดยส่วนหนึ่งครับใหญ่ก็กระตุ้นครับเพียงแต่ว่ามากน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูตัวเลขแต่มันสร้างความคึกคักให้คนนะเพราะว่าคนรู้สึกว่าโอ้โหอย่างน้อยก็ใช้เพลินเลยครับ
อืม อือฮึ อืม อืม ค่ะ อืม บรรยากาศที่มอหอการค้าเป็นไงบ้างคะ วันที่เขาเปิดเริ่มใช้ น เด็ก ๆ นักศึกษาต้องได้ใช้แล้วสิคะ
คือข้อแรกก่อนผมไม่ได้ <laughs> ผมเลยไม่ได้มีบรรยากาศไปสองคือผมมันไม่ได้ผมผมมันไม่ได้นะครับไม่ได้มีนะเราก็เขินนะสมมติว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราสมัครไปเราใช้ได้แล้วเสร็จเราไปแย่งเด็กนะ
อาจารย์ไม่ได้สำรวจตลาด <chuckles> ค่ะๆ อา
<laughs> คือไปสแกนเสร็จแล้วบอกโอ้อธิการมาแย่งหนูทำไมอ่ะหนูจะหมดไม่ได้คนละครึ่งเลยอ่ะผมก็เลยเราก็เขินนะนะแล้วก็ผมผมก็เลยไม่รู้นะครับแต่ถ้าถามว่าบรรยากาศที่มหาลัยอ่ะคึกคักไหมผมว่าคึกคักเป็นปกตินะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
นะครับเป็นปกติคือแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาคงซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแม่ค้าแม่ขายก็มีมี คิว อาร์ code คนละครึ่งแต่ว่าบรรยากาศของมหาลัยเนี่ยนะครับบอกเลยนะว่าแถววิภาวดีซอยสองของมหาลัยแห่งชาติไทยเนี่ย
ค่ะ
เราบอกนะครับว่ารถ Delivery เต็มเลยเพราะว่าตอนนี้จะคึกคักขึ้นเพราะว่า Delivery เริ่มลงทะเบียนแล้ว
อา ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นถิ่นที่อาหารอร่อย
อะฮะ
นะครับและอาหารเนี่ยไม่แพงโอ้โหเพราะนั้นเด็กผมเนี่ยใช้จ่ายคึกคักนะครับแต่ว่าบรรยากาศที่คึกคักเนี่ยผมคาดว่าพอดูมันก็คึกคักขึ้นมากนะครับ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะมาจากคนละครึ่งในส่วนหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่า
อืม
แกร็บที่เต็มเนี่ยมันก็เต็มเป็นปกติผมว่ามันน่าจะคึกคักขึ้นนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ เพราะว่าที่สงสัย เพราะว่าเผอิญไม่ได้อยู่ในมหาลัย แล้วก็น้อง ๆ เนี่ยเขาน่าจะเพิ่งจะได้ครั้งแรกกันนะคะก็เลยอยากรู้
ครับ
เพราะว่าส่วนในส่วนที่ดิฉันทำงานอยู่มันเป็นศูนย์ราชการนะคะ มันก็จะเป็นปกติของคนทำงานราชการอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มิ่ง
ครับ
ยิ่งมีตลาดนัดมากระตุ้นด้วย
ครับ ครับ
นะคะ ก็ยิ่งทำให้จับจ่ายใช้สอยง่ายนะคะ แต่ว่า ด อยากรู้ว่าพฤติกรรมของน้อง ๆ เยาวชนที่เขาเพิ่งได้ เขาจะทำยังไงกัน เพราะว่าเงินที่เขาได้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเงินของคุณพ่อคุณแม่อยู่ไงคะ
ผมว่าเป็นปกตินะครับผมว่าผมว่าได้ผมว่าก็ใช้จ่ายเหมือนเหมือนกับคนอื่นนะเพราะว่าถามผมเนี่ยบรรยากาศเนี่ยคึกคักไหมคึกคักครับเพราะว่าเปิดมาวันแรกที่คนละครึ่งใช้เนี่ยพอดีมหาลัยเราจัดงานตลาดนัดเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อค่ะ
อยู่ในมหาลัยเลยผมก็เห็นบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคึกคัก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าคึกคักแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าคือน้องๆเองเนี่ยเวลาเขาใช้จ่ายเนี่ยเขาก็จะระมัดระวังเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าเขาจ่ายเพลินนะน่าจะคนละครึ่งนะ
อืม <chuckles>
<laughs> น่าจะคนละครึ่งส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่เขาก็น่าจะเพิ่งได้เริ่มใช้ เพราะว่าตอนนู้นเขาน่าจะยังเด็กอยู่กว่านี้อะค่ะ
ก็ก็เหมือนกับ first first voter
ค่ะ
เป็นผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นคนแรก <laughs> หย่อนบัตรลงคูหานะ
<chuckles> ใช่ ๆ
ครับอาจจะตื่นเต้นหน่อยกับการได้ใช้สิทธิ์นะครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าทาง ครม. เขาก็ได้มีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วย พวกเที่ยวดีมีคืน แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง รู้สึกจะประมาณ ห้า มาตรการมั้งคะอาจารย์คะ น่าจะมา จะช่วยกระตุ้นเม็ดเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ก็น่าจะนะครับเพราะว่าจุดแรกเนี่ยบางทีตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มทำโปรโมชั่นนะ
ค่ะ อือฮึ
ส่งเสริมการตลาดโดยส่งข้อมูลมาว่าถ้าคุณมาทานอาหารร้านเรานะครับคุณก็มีสิทธิ์ได้ลดหย่อนภาษี สามหมื่น บาทนะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เราผมก็เริ่มเห็นละนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ผมคิดว่ามันเป็นแรงกระตุ้นสำหรับคนที่จะจับจ่ายใช้สอยนะก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราไปทานอาหารเนี่ยเราก็น่าจะได้ลดหย่อนภาษี
อือฮึ
นะครับสมมติคนเสียภาษีน้อยมากก็จะถือว่าลดราคาอาหารแตกต่างกันไปบางคนที่สมมติว่าได้เสียภาษีเนี่ยในอัตรา
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้มันลดราคาหนึ่งในสามเลยนะนะครับถ้าเสียภาษี
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งในห้า
อือฮึ
เพราะว่าแรงนี้จะเป็นแรงกระตุ้นเพราะว่านอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของการที่รับประทานอาหารหรือซื้อของ ประเด็นต่างๆที่เราจะเริ่มเห็นมีการเติมเต็มคือว่า ก็จะเป็นอำเภอในเมืองหลัก
อือฮึ
จะได้สิทธิ์เหมือนเมืองรอง
ค่ะ
เพราะว่าปกติเมืองหลักเนี่ยนะครับถ้าไปเที่ยวเนี่ยจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีหนึ่งเท่า
ค่ะ
จะได้เมืองรอง หนึ่งจุดห้า เท่า
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยมาโดยครม.ได้เพิ่มเติมว่าถ้าเป็นอำเภอ ในเมืองหลักเช่นผมยกตัวอย่างนะเพราะผมก็ดูแต่ผมจำชื่ออำเภอไม่ได้หมดนะ
อะฮะค่ะ
ต้องไปหาอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักถูกไหมครับแต่ว่าเขาบอกว่าอำเภอในเชียงใหม่เนี่ยนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีบางอำเภอนะถ้าคุณไปพักโรงแรมที่นั่นคุณได้หลักหักลดหย่อนภาษีเท่ากับเมืองรองคือ
อือฮึ ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
คือบอกว่ามันเป็นการจูงใจให้ให้ให้คนเนี่ยก็คือไปพักในเขตนะครับชานเมืองของจังหวัดท่องเที่ยวหลักซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ที่ดีนะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการจูงใจให้คนเนี่ยเที่ยวทำให้เม็ดเงินสะพัดแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาประเมินว่าเอ๊ะเผลอๆเนี่ยปีนี้เศรษฐกิจไทยโตได้ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
นะซึ่งมหาลัยแห่งชาติไทยเราก็เปิดช่องไว้ก่อนว่าถ้าปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยจากมาตรการกระตุ้นของรัฐที่ออกมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยมีโอกาสโตเติบโต สองถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ
นะครับแต่มหาลัยเองก็แถลงข่าวเป็นเดือนที่แล้วก็เป็นค่ากลางอยู่ที่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะโต
ืม
สองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่ตอนนี้ถ้าสมมติว่ามาตรการที่มันคึกคักขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตใกล้เคียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
ซึ่งกระทรวงการคลังก็เปิดตัวเลขนี้แล้วนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และประเด็นที่สำคัญที่เวที
ค่ะ
เอเปก เนี่ยได้มาซึ่งผมว่ามีนัยสำคัญสูงนะครับผมไม่ทราบว่าคุณยาตาวินินเองเห็นด้วยกับผมไหมหรือว่าคุ้นกับประโยคนี้ไหมที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยพูดกับนายกรัฐมนตรีอนุทินท่านบอกว่าก็ยินดีและอยากสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ทำคาสิโน
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าไม่ทำเนี่ยจีนเองก็คิดว่าน่าจะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้ามาเที่ยวเมืองไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้มันเป็นประโยคสำคัญนะครับ
ค่ะ
เราเองไม่ทราบหรอกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยเพราะอะไร
อืม
เพราะเหตุสแกมเมอร์เหตุลักพาตัวหรือเหตุใด
ค่ะ
แต่การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านพูดออกมาชัดเจนนะครับว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้วรัฐบาลเขาสนับสนุนเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากที่รัฐบาลจีนเองก็ สนับสนุนให้นะครับประเทศต่างๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีอบายมุขมากอันนี้ผมตีความด้วยภาษาตัวเองนะครับ
อืม
เพราะนั่นหมายความว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคสำคัญนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราคงจะต้องดูนะครับว่าเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นักท่องเที่ยวจีนจะขยับมากขึ้นแค่ไหนปีใหม่จะขยับมากขึ้นแค่ไหนและมกราคือไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าที่เป็นไฮซีซั่นนักท่องเที่ยวจีนจะขยับเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน
อืม
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจครับเพราะว่าผมเพิ่งเดินทางไปประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่มาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมถามว่าตอนนี้เป็นไงนักท่องเที่ยวจีนเป็นไงบอกกลับมามากขึ้นครับ
อืม
น่าสนใจครับครับ
ค่ะ เอ่อ กำลังจะถามอาจารย์ต่อว่า แล้วแถวห้วยขวางนักท่องเที่ยวหรือว่าคนจีนยัง ยังเยอะเหมือนเดิมไหมคะ?
ก็ถ้าถามผมเนี่ยตรงห้วยขวางสี่แยกห้วยขวางที่มีรูปปั้นของพระพิฆเนศเนี่ย
ค่ะ
ยังเยอะเหมือนเดิมครับ
<chuckles>
แต่ว่าผมไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าถามผมผมยังไม่เห็นอุ่นหนาฝาคั่งนะ
อือฮึ อืม
นะครับแต่ถ้าถามว่าเริ่มทยอยกลับมาไหมผมว่าก็น่าจะเริ่มมีมาบ้างแต่ผมยังไม่เห็นจนทำให้ผมรู้สึกสะกิดใจขึ้นมาว่านักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้ว
อ๋อ ใช่ ๆแต่
ครับ
แต่ถ้าทางถามดิฉันซึ่งอยู่แถวรามอินทราเนี่ย ก็จะมีห้างสรรพสินค้าอยู่ห้างหนึ่งเนาะ ก็ยังคงมี
ตรงต้นทางรามอินทราเนาะ
ใช่ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมีมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาจีนมีเยอะด้วยนะ
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไป ฟูดคอร์ต ของห้างสรรพสินค้านี่ก็จะเจอแต่คนจีนแหละค่ะ ก็จะมีแต่คนจีนหมด
ครับ
แต่ก็แยกไม่ได้เหมือนกันว่า คือเป็นนักศึกษาหรือว่านักท่องเที่ยว
ครับ
หรืออาจจะรวมๆ
ครับ
กัน เพราะว่าตรงนั้นคือกำลังคิดอยู่เลยว่า ถ้าเราไปเรียนภาษาจีนตอนนี้ทันไหม เพราะว่าได้ ได้คุยกับเขา เพราะมี จะบอกว่าเป็นห้างที่มีแต่คนจีนน่ะค่ะอาจารย์ <chuckles>
อืมครับครับอย่าลืมนะฮะประโยคแรกที่ใช้ประโยคได้ผลเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามเขาว่าหนีเสื้อฟันหรือมา
โอ้โฮ ยากค่ะ อาจารย์
อ่ะหนีเสื้อฟันหรือมาแปลว่ากินข้าวหรือยังนะจะได้ถูกประโยคผมก็พูดเป็นประโยคเดียวนี่แหละหนีเสื้อฟันหรือมาครับ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะกลับมาแหละค่ะ เพราะว่าดูหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราก็พยายามทำให้ดีแล้วก็ตัวคนไทยเองก็ไปจีนเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ฟรีวีซาก็ดูเหมือนจะได้ผลเพื่อนดิฉันนี่จองท่องเที่ยวที่จีนช่วงหน้าหนาวเยอะเลยค่ะอาจารย์
ครับ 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 ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าสถิติตัวรวมของประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เดิมเนี่ยเรามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คือภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยนักท่องเที่ยวมา หนึ่งถึงสอง เดือนฮะนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยครองเป็นอันดับหนึ่งโดยรวมที่เข้ามาสะสมนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ
มากกว่าจีนแต่หลังจากนั้นแป๊บเดียวเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเป็นอันดับหนึ่งต่อ
อือฮึ
เพราะแสดงว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยน่าจะกลับมานะครับแต่ในช่วงของวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนที่แล้วเนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนไม่ได้มาไทยมากเหมือนกับที่ไปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ ใช่ๆๆ
นะครับนะครับเพราะเพราะนั้นเนี่ยมันมันก็จะจึงเป็นภาพที่ทางภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเวลาผมคุยกับภาคธุรกิจเขาบอกว่าอาจารย์มันเรายังไม่เห็นภาพของการกลับมาอย่างชัดเจน
อือฮึ
นะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยพูดประโยคนั้นเพราะว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่าเทรนด์ของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็จะดูว่าเขาจะกลับมาอย่างเห็นได้ชัดมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันนะคะ สำหรับเรื่องของนักท่องเที่ยวในช่วง ตอนนี้เรียกว่า สอง เดือนสุดท้ายแล้วนะคะว่า จะเป็นอย่างไรในปีนี้ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ว่าเราจะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้เท่าไหร่ แต่ว่ายังอยู่ในไฮซีซั่นไปจนถึงช่วงมกรากุมภาเลย กุมภาก็จะมีช่วงของเทศกาลตรุษจีนอีกนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันยาตาวิมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ